การนำความร้อน อันนี้ก็คือขอยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ค่ะลูก นี่คือสายไฟใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยสายไฟทำมาจากทองอะไรคะกอไก่ทองแดงขอไข่ทองม้วนเดาค่ะ ทองม้วนเก่งมากนะคะลูกก็กลับบ้านไปก็เคี้ยวสายไฟเลยแล้วลูกนะคะ ไม่ใช่ทองแดงค่ะลูกนะคะ ค่อนข้างจะบริสุทธิ์ด้วยลูก ทองแดงก็จะเป็นโลหะ โลหะจะมีจุดเด่นคือนำความร้อนแล้วก็ไฟฟ้าได้ดี ฉะนั้นน่ะหม้อที่บ้านก็ทำมาจากโลหะ ก็จะได้นำความร้อนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนได้เร็วจริงไหมแล้วอะไรที่มันไม่ค่อยนำความร้อนล่ะ ก็คือพลาสติกที่หุ้มอยู่เนี่ยแก พลาสติกที่หุ้มเนี่ยมันไม่ค่อยนำความร้อนแก เพราะฉะนั้นเวลาสายไฟพวกนี้มันร้อนมากๆ พลาสติกจะทำให้มือเราไม่ลวก ถ้าสมมุติมันมีการสะสมความร้อนจริงๆอ่ะดังนั้นครับ การนำความร้อนของวัสดุเนี่ยเขาก็เลยนิยามขึ้นมาว่า คือการส่งถ่ายความร้อนจากที่ร้อนกว่า ไปยังที่เย็นกว่า โดยผ่านเนื้อวัตถุครับ วิธีการทดสอบเนี่ยเขาจึงลองให้ความร้อนจากปลายด้านหนึ่ง แล้วดูว่าปลายอีกด้านหนึ่งอะร้อนเปล่า ถ้าเกิดว่าเอาไฟจุดที่ด้านหนึ่งใช่ไหมลูก แล้วแบบเอามือคาไว้อะแล้วร้อนเร็วอะแปลว่าอีเนี่ยนำความร้อนได้ดี เช่นโลหะ เส้นลวดอย่างเงี้ย ให้ความร้อนตรงปลายจับแป๊บหนึ่งมันก็ร้อนละตรงปลาย แต่ถ้าสมมุติว่าจุดไฟตรงปลายธูปอะถือตรงปลายเป็นไม้ใช่ไหมก็ไม่ร้อนสักทีจริงไหมลูกจนกระทั่งไฟเข้ามาจ่อใกล้ๆจริงไหมอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าวัตถุที่เพิ่มอุณหภูมิได้เร็วเนี่ยจะเป็นวัตถุที่นำความร้อนได้ดี เช่นโลหะต่างๆครับ ก็จะนำความร้อนได้ดีกว่าไม้